ก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแนะนำเนาะแนะนำการ install โปรแกรมที่เรียกว่า CapCut ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ดูเนาะว่า เราจะไปดาวน์โหลดทางช่องทางไหน เนาะช่องทางไหนนะคะแล้วในส่วนของถ้าเป็นสมาร์ทโฟนเนาะทุกท่านสามารถที่จะไปดาวน์โหลดตามระบบปฏิบัติการที่เหมาะสมกับเครื่องสมาร์ทโฟนของตัวเองเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเราจะไปดาวน์โหลด CapCut ลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ยังไงนะคะก่อนอื่นเนาะเราจะเข้าที่ เว็บไซต์ของเขาเลยเนาะชื่อว่า www.capcut.com นะคะทีนี้เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะมันจะมีในส่วนของ ช่องทางที่เราสามารถดาวน์โหลดได้เนาะเราก็กดดาวน์โหลดนะคะเมื่อกดดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เนาะ จะเข้าสู่ขั้นตอนที่เรียกว่าการติดตั้งนะคะการติดตั้งหรือว่า install เนาะในการติดตั้งหรือ install เมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วไฟล์จะเป็นไฟล์ .exe นะคะซึ่งเราสามารถดับเบิลคลิกแล้วก็ install ได้อย่างง่ายดายไม่ถึง 1 นาทีนะคะโอเคเมื่อ install ลงเรียบร้อยแล้วรูปร่างหน้าตาจะเป็นในรูปแบบลักษณะนี้เนาะเป็นหน้าจอดำๆนะคะหน้าจอดำๆเลยในด้านซ้ายเนาะในด้านซ้ายจะเป็นส่วนขยายของเครื่องมือต่างๆพื้นฐานที่มีอยู่ในโปรแกรมเนาะจะแบ่งส่วนดังต่อไปนี้เนาะด้านล่างสุดเลยที่เราเห็นเนาะมีเส้นๆตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นในส่วนที่เราใช้ในการตัดต่อเนาะเวลาเรานำภาพหรือว่า วิดีโอเข้ามาตรงส่วนนี้จะมีปรากฏเนาะในแต่ละช็อตให้เราเห็นว่าวินาทีนี้เนาะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอะไรเนาะเราสามารถที่จะตัดต่อตรงส่วนนี้ได้อย่างง่ายดายนะคะ ทีนี้ เนาะในการที่ install แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องล็อกอินก็ได้นะคะสามารถใช้งานได้เลยเนาะ ก็จะมีในส่วนของ Media เนาะ Audio เนาะ Audio ก็เป็นส่วนของเสียงเพลงต่างๆนานาที่เขามีให้อยู่ในโปรแกรมเนาะจะมีในส่วนของเรา Import มาก็ได้นะคะ Import ก็คือนำจากเครื่องของเรามาเลยก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งเป็นการใช้เสียงที่เขามีอยู่ในโปรแกรมเนาะมีเยอะแยะมากมายทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะตรงส่วนนี้ในการเลือกเสียงนะคะเสียงประกอบต่างๆก็ควรที่จะต้องเลือกให้เหมาะสมกับคลิปวิดีโอนั้นๆด้วยอย่างเช่นถ้าสมมุติในกรณีที่เป็นการแนะนำการทำอาหารเนาะมันไม่ควรที่จะเป็นเสียงเพลงที่มีความตื่นเต้นและหวาดกลัวเนาะควรที่จะบรรเลงนะคะบรรเลงไปเรื่อยๆนะคะลักษณะนั้นเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะว่าในโปรแกรมเนาะเขาก็มีให้เราดาวน์โหลดใช้ฟรีได้เหมือนกันก็มีค่อนข้างเยอะเนาะก็จะแบ่งเป็นสัดส่วน เนาะเป็น เป็นในรูปแบบแต่ละประเภทเนาะอย่างเช่น Tower เนาะ Travel นะคะขออภัยค่ะ Travel Nature ก็จะเป็นพวกเสียงธรรมชาติเนาะหรือ Party หรือว่าจะเป็นแบบเพลงเศร้าลักษณะนั้น อย่างเช่น ในกรณีที่ถ้าเราจะทำเป็นคลิปที่มีความสยองขวัญ เราก็ไม่ควรเป็นเสียงเพลงที่เป็นในรูปแบบลักษณะของเสียงเศร้านะคะควรที่จะมีความแบบ เป็น extreme นิดนึงเนาะทีนี้ตรงนี้ข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวังนิดนึงก็คือในเสียงบางเสียงเนาะก็คือเขาจะมีคำว่า Pro อยู่คำว่า Pro นี้ที่นี้ก็คืออาจจะต้องมีการชำระค่าบริการพิเศษนะคะตรงส่วนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ฟรีเราก็ไม่ควรกด Pro เนาะ Pro ถามว่ากดได้ไหมนำมาใช้ในคลิปได้ไหมใช้ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาตอนเวลาที่เรา export ออกไปนะคะ มันจะ export ไม่ได้ จะมีการแจ้งเตือนให้เราชำระเงินก่อนนะคะ ตรงส่วนนี้เนาะในส่วนของ text นะคะ ในส่วนของ text เราสามารถที่จะเพิ่มเป็นข้อความได้นะคะ เป็นแคปชั่นเล็กๆ หรือเป็นข้อความบรรยายได้นะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้ก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้แล้วว่าในการคิดคอนเทนต์ต่างๆ หรือคิดแคปชั่นต่างๆ นั้นนะมันมีเครื่องมือที่เราสามารถไปใช้งานได้เป็นผู้ช่วยอย่างดีเลยสำหรับเราในการคิดคอนเทนต์หรือว่าแคปชั่นนั่นคือ Chat GPT นะคะ มีสติกเกอร์เนาะมีเอฟเฟกต์นะคะ มี transition เนาะจากตรงส่วนนี้ นะคะ แสดงให้เห็นแล้วว่าเครื่องมือ CapCut ที่เราเลือกนำเสนอนะคะ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ในวันนี้ มีความสามารถเทียบเท่ากับโปรแกรมฉบับมือโปรเลยนะคะ แต่ว่าใช้งานง่ายเนาะนะคะ ทีนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ Import เสียงหรือว่า Audio เนาะภาษาอังกฤษเขาเรียก Audio เนาะถ้าเกิดว่าเมนูเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกว่าเสียงประกอบนะคะ ในการที่จะ Import เสียงเข้ามาทำยังไงเนาะก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้ในการใช้เครื่องมือ Bot Noise Voice นะคะว่าในการที่จะทำเสียงต่างๆ โดยใช้เครื่องมือ Bot Noise Voice นั่นนะทำยังไงนะคะ ทีนี้จากนั้นเราจะนำเสียงที่ได้มาจาก Bot Noise Voice แล้วจะนำมาตัดต่อโดยใช้เครื่องมือ CapCut นั้นได้ยังไงนะคะ ก็คือเราจะไปที่ Audio นะคะ Audio เนาะเราจะไปที่เครื่องมือ ไปที่เมนู Import นะคะ เราจะกด Import เนาะ Import เราจะเลือกเสียงที่เราต้องการนะคะนำมาเข้าสู่โปรแกรมนะคะวิธีการก็คือเลือกนะคะ เลือกเสียงเนาะจากนั้นก็กด Open นะคะจากนั้นเราจะสังเกตนะคะว่าเสียงที่เรา Import เข้ามานั้นน่ะจะมาอยู่ตรงส่วนนี้แล้วนะคะ แต่ว่าจะไม่ปรากฏตรงในส่วนของการใช้ในการตัดต่อเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องกดเครื่องหมายบวกเพื่อนำส่วนนี้เสียงนี้เข้ามาในส่วนประกอบของการตัดต่อนะคะจะกดที่เครื่องหมายบวก ทีนี้เราจะสังเกตเห็นนะคะว่า เสียงที่เรานำเข้ามาจะมีลักษณะของเส้นเสียงปรากฏขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาเพลย์กันเนาะว่าเสียงที่เรานำเข้ามานี้เป็นเสียง อะไรนะคะ เสียงที่เรานำเข้ามาก็จะมีความแบบ scary นิดนึงนะคะ เสียงมีความหวาดกลัวเนาะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะนำข้อมูลเสียงต่างๆเนาะในกรณีที่เราใช้เครื่องมือ Bot Noise Voice ก็ดี หรือไปใช้เครื่องมืออื่นใดก็ดีเวลา Import นะคะ ในเครื่องของตัวเองจะ Import ที่เมนูนี้นะคะ แต่หากเรา ไม่อยากที่จะนำเสียงที่เรามีอยู่แล้วมาใช้เราอยากจะ ใช้เสียงที่มีอยู่ในโปรแกรมเลยก็มีนะคะ ก็คือตรงส่วนนี้เนาะตรงส่วนของ Music นะคะ ส่วนของ Sound Effect เนาะก็คืออย่าลืมนะคะว่าถ้าเราใช้เสียงที่เขามีอยู่ให้แล้วนะคะ เราอย่าลืมนะว่าเราต้องใช้ของฟรีเนาะถ้าเป็นโปรจะ มีปัญหาในกรณีที่เรา Import ออกไป Export ออกไปนะคะ จะมีปัญหา Export ออกไปไม่ได้เนาะต้องมีการแจ้งเตือนอะไรบางอย่างนะคะ ให้เราชำระค่าบริการตรงส่วนนี้นะคะ สำหรับเนาะสำหรับ ในการ หัวเรื่องเนาะหัวข้อนะคะ Content Creator ของเรา วันนี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเนาะว่าการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนาะอย่างเช่น ChatGPT ช่วยในการเขียนคอนเทนต์เนาะใช้ Bot Noise Voice เข้ามาโดยทดแทนการพากย์โดยใช้เสียงของเราพากย์นะคะ การใช้เครื่องมืออย่างง่ายเนาะอย่างเช่น CapCut ในวันนี้นะคะ สามารถทำให้ทุกท่านเป็น Content Creator ได้อย่างสมบูรณ์แบบ